สวัสดีทุกคนนะครับ คือตั้งแต่งานบอนสี งานจัดงานบอนสีเมื่อวันที่ 25 มีนานะครับ ตั้งแต่ประกวดจบนะก็มีกระแสบอนสี 2 ตัวนะครับ ที่เพื่อนๆเนี่ยถามหาเข้ามากันเยอะมากเลยนะครับ อันนี้คือถามหาทาง direct message หรือว่าจากคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนะครับ มาดูกันนะฮะว่าเป็นบอนสีต้นไหนมี 2 ต้นนะ ที่มันต้นหนึ่งอ่ะเคยดังมากนะครับ เคยดังมากในอดีตนะครับ แล้วก็ราคาเขาร่วงขนาดนี้แต่ว่า กลับมามีกระแสได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะอะไรเหมือนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นเพราะอะไรนะเพราะผมไม่ได้ไปงานนะครับ มาดูกันครับเดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวผมจะพามาดูบอนสีตัวแรกบอนสีตัวนี้ทุกคนรู้จักแน่นอนนะครับ แล้วก็เคยโด่งดังมากๆเลยนะครับ ถ้าใครไม่รู้จักเนี่ยไม่ได้เลยนะ ทุกคนที่เข้ามาในวงการบอนสีเนี่ยต้องรู้จักบอนสีตัวนี้แน่นอนนะครับ นั่นก็คือตัวนี้นะฮะ ชายชนนั่นเองนะครับ ชายชนเนี่ยเมื่อก่อนนะทุกคนถ้าเราเข้ามาเล่นบอนสีในช่วง มากกว่า 1 ปีทุกคนจะรู้จักชายชนนะครับ เพราะว่าชายชนเป็นบอนสีที่ราคาแพงมากแล้วก็เป็นต้นตอของกระแสบอนสีเมื่อปีที่แล้วด้วยนะชายชนนะฮะเท่าที่ได้ยินมานะครับ ทีนี้มาดูกัน อันนี้ชายชนต้นนี้เป็นชายชนต้น แม่พันธุ์นะครับ ที่เราผ่าหัวไปเนี่ยเพิ่งงอกใบมาดีนะ มีใบให้เราทำคลิปนะฮะ อันนี้ก็เป็นจอมนะครับ ชายชนเนี่ย มันจะเป็นบอนป้ายเนาะอย่างที่ทุกคนรู้นะฮะเนี่ยมันจะมีบอนป้ายอย่างเงี้ย แต่ว่าหาต้นที่แบบป้ายสวยๆมันก็หายากหรือว่าบางทีเอาไปเลี้ยงแล้วมันก็อาจจะป้ายหลุดนะครับ ผมไม่รู้นะว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้ชายชนกลับมาดังอีกครั้งหนึ่งเชื่อไหมว่าตั้งแต่วันที่ 25 มีนามาเนี่ยตั้งแต่หลังการประกวดมาเนี่ยมีทั้งข้อความมีทั้งคอมเมนต์นะฮะเข้ามาทางทั้ง YouTube แล้วก็ทางเพจของผมนะครับ ตามหาชายชนกันเยอะมาก ผมก็ ค่อนข้างที่จะแปลกใจนะคือเราก็ผ่านชายชนมาแล้ว เราคิดว่าชายชนคงไม่กลับมามีกระแสอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก็ เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมากนะฮะแล้วก็ส่วนเราก็ขายชายชนที่ผ่านอ่ะ มีคนจองหมดเลย เราก็เลยขายไปหมดเลย เดี๋ยวมาดูชายชนของเรานะฮะ ไอ้พวกชิ้นที่ผ่าเล็กๆอ่ะ เนี่ยนะทุกคนอันนี้ก็คือชายชนต้นเล็กๆที่เราผ่าได้นะชายชนก็ เป็นบอนสีที่เพาะง่ายนะครับ แล้วก็ป้ายก็มา ไอ้พวกที่ป้ายเต็มๆนะขายไปหมดแล้ว พวกที่แบบ ป้ายทุกใบนะฮะมี3ใบก็ป้าย2ใบก็ป้ายเนี่ยเขาเอาไปหมดแล้ว อันนี้ก็เหลือติดจองไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวรอให้โตอีกสักหน่อยก็จะได้จัดส่งนะ มีหลายคนมากผมก็เสียดายนะคือเราไม่รู้ว่ามันจะกลับมาไงแล้วเราก็ มีอยู่ต้นเดียวหัวไม่ได้ใหญ่มันก็ผ่าได้ไม่กี่ต้นเนาะมันก็ผ่าได้แบบ ประมาณ 10-20 ชิ้น <laughs> มันก็ได้แค่นี้ตอนนี้ก็หมดแล้วแล้วก็ทุกคนก็ติดต่อเข้ามาผมนะเสียดายมากเลยนะครับไม่คิดว่ามันจะกลับมาดังอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับชายชนเนี่ย แต่พูดถึงว่าชายชนอ่ะเป็นบอนที่ สวยด้วยพื้นฐานของเขาอยู่แล้วเนาะมันเป็นบอนที่ป้ายแดงชัดแล้วก็ตัดกับสีเขียวนะครับ เลี้ยงง่าย แล้วก็ทนทุกสภาพอากาศจริงๆนะสำหรับชายชนนะอันนี้ในความรู้สึกผมนะเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เลี้ยงยากเป็นบอนที่เลี้ยงง่าย แล้วก็มีความสวยงามนะครับถ้าเขาป้ายทุกใบแล้วใบเขาใหญ่เต็มที่เนี่ยมันก็จะเป็นบอนที่สวยงามแต่ว่าชายชนเนี่ยผมรู้สึกจะมีทรงใบอยู่2แบบนะ ใบแบบแรกมันจะเป็นใบแบบริ้วๆพลิ้วๆนะฮะเป็นใบแบบ คล้ายๆพวกบอนโบราณอ่ะมันจะริ้วๆพลิ้วๆกับอีกทรงหนึ่งนะครับก็เป็นทรงใบหนาแล้วก็ไม่ค่อยพลิ้ว มันจะเป็นทรงใบหนาไม่ค่อยพลิ้ว ทรงนั้นก็ ต้นสูง <laughs> ที่เราเคยมีนะมันต้นสูงตอนนี้ มันทิ้งใบไปแล้วก็หากระถางไม่เจอแล้วนะฮะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะครับที่มีคนถามเข้ามาเยอะมากเช่นเดียวกันนะอันนี้มากกว่าชายชนอีกนะนั่นก็คือต้นนี้ไอยาเลศนะครับ ไอยาเลศเนี่ยผมก็ทำคลิปไปหลายรอบแล้วแหละนะครับทำตั้งแต่นู่นตั้งแต่เขายังไม่ดังอยู่ๆเขาก็มาดังนะผมก็ คิดว่าสาเหตุเนี่ยน่าจะมาจากการที่มีการจดทะเบียนไอยาเลศเนาะในวันที่เขาประกวดกันวันที่25นะครับ เป็นบอนสีที่มีชื่อเสียงแล้วก็ ก่อนหน้านั้นนะเขาก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วแล้ว พอได้มีการจดทะเบียนมีการโพสต์ ใบจดทะเบียนอะไรมากขึ้นก็ทำให้เขาโด่งดังมากขึ้นแล้วก็มีคนมาตามหามากขึ้นนะครับซึ่งที่สวนของเราถามว่ามีไอยาเลศไหมมีนะฮะ มีมากกว่า 2-3 ต้นนะครับแต่ <laughs> เป็นต้นที่เราตั้งใจที่จะทำเป็นต้นแม่นะครับเพราะว่าเราสะสมมาก่อนที่จะมีกระแสอีกนะ ไอยาเลศเนี่ยเราค่อนข้างที่จะชอบตั้งแต่แรกแล้วเราก็เก็บสะสมมาเรื่อยๆนะครับเราก็เลยค่อนข้างที่จะรักแล้วก็อยากทำไอยาเลศให้ได้จำนวนเยอะๆนะครับก็เลย ไม่ได้แบ่งปันใครไปนะที่ทักมานะครับหลังๆมา เราก็ไม่ได้แบ่งปันแต่ว่าเรามีนะมีไอยาเลศที่มันแผงเขียวเราก็เคยปล่อยไปนะครับ ปล่อยไปก็ มันแผงเขียวให้ทุกคนไปลุ้นเอานะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะสีกลับมาหรือเปล่านะครับเพราะว่าพวกบอนด่างบอนสีบอนอะไรอย่างเงี้ยเวลาสีสันเขาหายไปมันกลายเป็นบอนแผงอะเราก็ไม่รู้เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะกลับมาไหมหรือมันจะไม่กลับมาเลยก็เป็นไปได้นะครับทั้งหมดอยู่ที่ความพึงพอใจของผู้ซื้อแล้วกันนะครับเพราะว่าเราก็บอกตามตรงไปเนาะ แต่ว่าถ้าโดยส่วนตัวนะผมก็ชอบอายาเลสหน้านี้นะ เพราะรู้สึกว่า สีสันบนใบของเขาเนี่ยมันสวยจริงๆนะครับ แล้วก็มีความเข้มดุดันจริงๆเขามีหลายหน้าเหมือนกันนะหน้าชมพูอ่อน ถ้ามีหน้าเหลืองยังไม่เคยเจอนะ ถ้ามีหน้าสีเหลืองเนี่ยก็คงจะสวยมากเลยนะครับ ดูนะ ดูใบใหม่ของเขา ไม่แปลกใจนะที่ทำไมคนตามหาเยอะนะครับ เพราะว่า สวย <laughs> มันก็สวยจริงๆแหละทุกคน แต่แปลกมาก เพราะว่ามันไม่ค่อยมี ในท้องตลาดสักเท่าไหร่ หรือว่าคนไม่ค่อยนิยมก็ไม่รู้นะ แต่พอมา หลังจากวันที่ 25 มีนามาที่มีการประกวดแล้วก็มีการจดทะเบียนมาเนี่ย กลายเป็นว่าเพจผมเนี่ยถามหามีคนมาถามหาไอยาเลสรัวๆเลยนะฮะ ตอบแทบไม่ทันแล้วก็ต้องปฏิเสธไปหลายคนมากๆเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะ ถ้าใครที่ได้มาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าถึงยังไงนะครับอายาเลสเนี่ยเราก็ต้องทำจำนวนอยู่แล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนรอก่อนเนาะรอให้เรามีจำนวนที่มากพอนะครับ เพราะว่าตอนนี้ล็อตแรกที่เราผ่าไปก็คือมันเป็นแบบแผงเขียวเนาะมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็เอาไปลุ้นเอานะฮะก็มีคนที่อยากได้แล้วก็พร้อมที่จะเอาไปลุ้นก็แบ่งปันกันไป แล้วก็ไอ้พวกที่มันมีสีมีอะไรครบเนี่ยยังไม่ได้ผ่าเลยนะ มันมีต้นเรา ยังตัดใจผ่าไม่ได้ เพราะว่าใบของเขายังสวยอยู่นะครับ แต่ถึงอย่างไรนะฮะเดี๋ยวซันจะแนบลิงก์เพจไว้ให้นะฮะให้ทุกคนไปติดตามเผื่อว่ามีคนอยากได้หรือว่าถ้าใครหาได้แล้วก็ดีใจด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นบอนสีที่สวยจริงๆนะถึงแม้ว่ายังจะ ไม่มีด่างไม่มีการพัฒนาสายพันธุ์ที่มากขึ้นกว่านี้นะแต่ผมก็มองว่ามันเป็นบอนสีอีกตัวหนึ่งที่สวยงามไม่แพ้ใครเลยนะฮะสำหรับอายาเลส และนี่นะครับก็คือบอนสี2ตัวที่ Sunny Plants นะครับประหลาดใจมากนะฮะมีคนมาถามหาเยอะนะครับ ก็อย่างที่นำเสนอไปนะครับ ใครที่อยากได้อยากสะสมนะครับสำหรับชายชนผมคิดว่าน่าจะหาง่ายอยู่นะฮะส่วนอายาเลสเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าหาง่ายหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ติดตามเพจไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ เผื่อว่าได้มีแบ่งปันกันในอนาคตนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็พาทัวร์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยินดีกับทุกคนนะฮะที่ได้รางวัลในการประกวดบอนสีในตอนนั้น ซึ่งมายินดีช้ามากนะครับเอาละครับ ทุกคนต้องไปกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ถ้าใครที่ดูคลิปผมใหม่นะครับ มีวงกลมตรงนี้นะครับ ก็กดได้เลยนะฮะหรือว่าจะดูคลิปต่อไปก็มุมบนซ้ายขวานะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ